สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Unity Tip and Trick นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเทคนิคนะครับการแก้ปัญหานะครับ เมื่อเราไม่สามารถเปิดโปรเจกต์ได้ ปัญหานั้นคืออะไรครับ ปัญหานั้นก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับนะเรื่องของ License นั่นเองนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเราพยายามจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใช่ไหมครับ ในตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราพยายามจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ new project ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเทมเพลตที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับโปรเจกต์ที่เราเอ่อทำขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์นะครับ ซึ่งตัวโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ เราตั้งใจที่จะสร้างไว้ที่โฟลเดอร์นะครับที่เราต้องการ เราก็ตั้งชื่อเสร็จเลือกโฟลเดอร์นะครับ ว่าเราจะเซฟโปรเจกต์ไว้ที่ไหน พอเรากด create ปุ๊บเราจะพบข้อความแบบนี้ครับ ข้อความแบบนี้คืออะไรครับ ข้อความที่แจ้งเราว่า error launching นะครับ error launching the editor เอ่อ license is invalid license is invalid ก็คือ license ของเราเนี่ยนะครับไม่พบหรือนะครับไม่สามารถยืนยัน license ได้ เรามีวิธีแก้ปัญหาไงครับ ตรงจุดนี้นะครับนะถ้าหากใครเจอปัญหาตรงจุดนี้นะครับ อีกครั้งนะครับ ใครเจอปัญหาตรงจุดนี้เนี่ยนะครับนะให้ลองดูนะครับนะอ่ะอีกครั้งนะครับ create ปุ๊บนะครับ ลองดูเลยครับนะอันนี้เลยนะครับ ชัดๆในครั้ง error launching นะครับ the editor นะครับ license is invalid นะครับนะถ้าเจอปัญหานี้วิธีแก้นะครับ ต้องไปจัดการที่นะครับ เราต้องออกจากหน้านี้ก่อนนะครับ cancel ถอยไปนิดนึงนะครับ แล้วไปที่รูปเฟืองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตรงรูปเฟืองเนี่ยนะครับ จะมีแบ่งเป็นสามแท็บด้วยกันนะครับนะแท็บเมนูที่เขียนว่า License Management ตัวนี้ครับ จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยนะครับจัดการเกี่ยวกับเรื่อง License นะครับ ตอนนี้เนี่ย Unity เองเนี่ยได้ปรับเรื่องของระบบ License นะครับที่เป็นแบบเราใช้ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ระยะเวลาค่อนข้างสั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายาม Active License เราเสมอนะครับนะในทุกเอ่ออาจจะเป็นทุกสัปดาห์หรือทุกสองสัปดาห์นะครับนะซึ่งแล้วแต่นะครับ เดี๋ยวอย่างตัวอย่างนี้จะให้ดูนะครับ ตอนนี้ถ้าเราเนี่ยมันขึ้น no license แปลว่าเครื่องเราเนี่ยไม่สามารถใช้ Unity ได้ เราก็ต้องกด Active New License นะครับ แน่นอนครับ ถ้าเราใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ ก็ต้องอยู่ที่ Personal นะครับนะถ้าเป็นพวก Plus กับ Pro เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่ต้องชำระเงินรายเดือนนะครับ Unity Personal นะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ แบบที่บริษัทใช้นะครับ แล้วก็บริษัทนั้นเนี่ยหาเงินได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน เหรียญนะครับ ก็ราวๆ สามล้านบาทไทยนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยก็ตรงจุดนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานอยู่บริษัทแล้วยังใช้ Unity ฟรีก็อาจจะเลือกข้างบน แต่สำหรับกลุ่มนักศึกษาหรือคนที่เพิ่งหัดใช้ก็อาจจะต้อง I don't use Unity in personal เอ่อ in professional capacity นะครับ เลือกตรงนี้ แล้วก็กด done นะครับ ตอนนี้มันก็จะทำการ activate license ให้เรานะครับ มันก็ขึ้นมาว่า license เนี่ย activate ถึงเมื่อไหร่นะครับนะ license เอ่อนี้นะครับจะหมดวันที่นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง วันที่ สิบห้า นะครับนะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็นะครับเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้เองเราก็กลับไปสร้างโปรเจกต์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับอีกครั้งหนึ่ง new ปุ๊บนะครับนะเอ่อเลือก template สอง ดี ก่อนนะครับนะครับ ตอนนี้เลือก template โอเค พอเลือก template สอง ดี เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ตั้งชื่อโปรเจกต์เหมือนเดิมนะครับนะเกมกับ Tip and Trick นะครับแล้วก็โฟลเดอร์ที่เราจะเซฟหลังจากนั้นสังเกตดูนะครับ เรากด create นะครับเพียงเท่านี้เองนะครับนะก็ปัญหาเรื่อง error ก็จะหมดไปนะครับ ตอนนี้ก็มันก็จะสามารถใช้ Unity ได้ปกติแล้วครับนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้สำหรับคนที่เจอปัญหาไม่สามารถสร้างโปรเจกต์ได้เปิดแล้วไม่สามารถเปิดโปรเจกต์ที่ทำมาจากเครื่องอื่นได้ ลองเช็คดูนะครับ ปัญหาแรกๆส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยหนึ่งก็คือปัญหาเรื่อง License นี่นะครับนะไปดูนะครับว่าตัวคลิปนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาให้เราได้อย่างที่เราเจอปัญหาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ค่อยติดตามคลิปอื่นต่อไปนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปตัวที่เกี่ยวกับการจัดการเรื่องปัญหาเรื่อง License นะครับนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับนะตอนนี้ก็นะครับถ้าเกิดมีความเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะโอเคครับนะสวัสดีครับทุกคน